ประชุมกันเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีมติว่าเราจะร่วมกันขับเคลื่อนและจัดตั้งสภาประชาชนเพื่อการปฏิรูปภาคเหนือไปเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมนะครับสำหรับจุดยืนของภาคเหนือหรือล้านนาของพวกเราก็คือ เรื่องแรกประเด็นแรกก็คงเป็นจุดยืนเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนะเราพูดถึงจุดยืนเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเรามองว่าการปฏิรูปจะเป็นจริงได้ จะเป็นจริงได้อย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องเป็นพูดถึงเรื่องประชาชนต้องเข้มแข็งประชาชนต้องมีส่วนร่วมเราจะไม่ปล่อยให้การปฏิรูปนี้เป็นไปผูกติดหรือผูกขาดไว้ที่กลไกของรัฐฝ่ายเดียวที่จะทำการปฏิรูปในรอบนี้อันนี้คือจุดยืนประการแรกนะครับในส่วนที่เป็นจุดยืนในส่วนที่เป็นเป้าหมายหรือเนื้อหาของพวกเราภาคเหนือของพวกเรากำหนดกันว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่องปฏิรูปอยู่3ส่วนส่วนที่หนึ่งพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับกระบวนการภาคเหนือเราพูดถึงว่าในส่วนของรัฐธรรมนูญนั้นเราจะขับเคลื่อนอยู่3 4 5 หมวดนะครับหมวดพื้นฐานทั่วไปและหมวดที่สำคัญคือเรื่องสิทธิ เสรีภาพของประชาชนอันนี้จะเป็นประเด็นที่เราคิดว่าโดยเฉพาะเรื่องสิทธิชุมชนนะครับเราคิดว่าเป็นประเด็นหลักที่เราจะขับเคลื่อนในรัฐธรรมนูญนี้นะครับประเด็นที่3เป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ การมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงนะครับเราคิดว่า การสร้างการมีส่วนร่วม ทางตรงของประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะรูปธรรมของเรื่องของการมีสภาประชาชนหรือสภาพลเมืองจะเป็นกลไกหนึ่งที่เราคิดว่าในรัฐธรรมนูญควรจะต้องพูดถึงเรื่องนี้และเอาเรื่องสภาประชาชนนี้อยู่เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นกลไกระยะยาวที่จะสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนการมีส่วนร่วมทางตรงนะครับประเด็นที่4คงเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการกระจายอำนาจหรือเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเราก็ขับเคลื่อนเรื่องนะว่าจะต้องกระจายอำนาจและพูดถึงเรื่องจังหวัดจัดการตนเองก็จะเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องที่เราคิดว่าในรัฐธรรมนูญต้องบรรจุเรื่องราวเหล่านี้นะครับประเด็นสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของหมวดที่ว่าด้วยเรื่อง สิทธิหน้าที่ของรัฐหรือในแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐว่ารัฐจะต้องทำอะไรยังไงที่จะที่ทางหลักเราคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจน่าจะต้องเป็นหน้าที่หรือนโยบายพื้นฐานของรัฐที่สำคัญที่จะต้องทำในที่จะต้องถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ ในส่วนที่2ที่เราคิดว่าเราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปจะต้องปฏิรูปเรื่องกฎหมายที่จะต้องควบคู่ไปด้วยเราจะร่วมกันสนับสนุนการขับเคลื่อนหรือการผลักดันกฎหมายของภาคประชาชนที่เราเคลื่อนไหวมาแล้วให้ไปเป็นจริงในช่วงของการปฏิรูปนี้นะครับ เรื่องที่3คงเป็นเรื่องเฉพาะหน้านะครับที่เราจะต้องร่วมที่ประสานทุกภาคส่วนที่จะต้องพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างตอนนี้ที่พี่น้องภาคเหนือเจอกันหลักๆก็คือเรื่องผลกระทบจากนโยบายเรื่องแผนแม่บทป่าไม้อะไรต่างๆที่ถูกจับกุมโดยผมก็จะว่าเดี๋ยวเครือข่ายพี่น้องเครือข่ายปฏิรูปที่ดินคงจะพูดเราจะต้องร่วมกันที่จะพูดถึงมีเรื่องอะไรที่รัฐบาลชั่วคราวเนี่ยนะครับควรทำและไม่ควรทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นระดับที่3เรื่องที่3ที่เราคิดว่าเราจะร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องการปฏิรูปนะครับสุดท้าย นะครับสิ่งที่ภาคเหนือเราพูดกันคือว่ากระบวนการปฏิรูปการมีการขับเคลื่อนเรื่องการปฏิรูปเราจะไม่ทำเฉพาะเรื่องการทำข้อเสนอให้มันเป็นตัวหนังสืออยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่ในกฎหมายอย่างเดียวแต่เราจะต้องร่วมกันปฏิบัติการขยายผลและสร้างรูปธรรมที่สัมพันธ์กับข้อเสนอที่เป็นทางออกของเราที่ภาคประชาชนทำกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังจะยืนยันที่จะทำต่อเนื่องที่จะสร้างรูปธรรมของการพูดถึงทางออกของประเทศไทยบนพื้นฐานที่จะต้องให้ชุมชนท้องถิ่นในการที่จะจัดการตนเองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นการปฏิรูปที่เราจะต้องปฏิบัติการขยายผลร่วมกันด้วยนะครับ
พี่ประหยัดไม่วางใจอะไรรัฐธรรมนูญ 40 ก็ยอมรองรับสิทธิชุมชนมากขึ้น 50 ยิ่งรองรับมากขึ้น และรัฐธรรมนูญ 58 มีความไม่มั่นใจอะไรที่คิดว่าสิทธิชุมชนอาจจะไม่ได้รับรองในรัฐธรรมนูญ
ก็ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์ว่าหลายเรื่องที่ถูกปฏิบัติการออกมาเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องแผนแม่บทป่าไม้อะไรต่างๆมันถูกออกแบบมาโดยลักษณะที่มันเหมือนจะบอกว่าฝากความหวังหรือปล่อยให้กลไกรัฐเป็นหน่วยเป็นฝ่ายที่จะเป็นฝ่ายจัดการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าประเด็นที่ อะไรฮะรัฐบาลชั่วคราวโดยภายใต้คสช.เนี่ยเขาออกแบบมาดูเหมือนว่าจะขาดมิติเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน